สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะ เนี่ยฮะผมมักจะมาแนะนำพ่อบ้านนะฮะที่หรือช่างมือใหม่นะครับผมนะ บางทีก็ท่านอาจจะได้เจอแบบนี้เนาะนี่ครับ ยิ่งแต่แม่บ้านเสียบปลั๊กตู้เย็นเสียบปลั๊กโทรทัศน์นะยิ่งเคยเจอนะฮะสภาพแบบนี้เนาะนี่ครับผมมันจะหลวมนะฮะ มันจะหลวมข้างหนึ่งอะเวลาเราเสียบตัวนี้ไป เสียบปลั๊กไปเนาะ เนี่ยมันเหมือนเนี่ยมันจะยุบแบบเนี้ยผมว่าเคยเจอ แล้วเวลาทีนี้ก็เป็นเงี้ยบางทีร่วงไปเลยนะแล้วก็เสียบไอ้ไฟไม่ติดนะครับไฟตัวนี้มันไม่ติดนะเพราะว่ามันตัวนี้มันต่ำเกินไปนะครับเนี่ย นี่ครับ มีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะฮะว่าเวลากระค่ำคืนมันก็ไปหาซื้ออุปกรณ์ก็ซื้อยากเนาะ เราจะมาแก้ไขปัญหาแล้วก็ใช้ได้อีกนานนะฮะลองมาดูครับผมนะ ก่อนที่พี่ดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะมาดูครับนี่นิ่มหลุดเข้าไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กตัวพ่วงมาเลยแล้ว อันนี้ผมจะลองเหตุการณ์ให้ดูเฉยนะแต่ว่าเป็นเหมือนกันนี่เลย ผมก็ยังเคยเจอนะฮะนี่ เราแกะฝาออกมาเลยนี่ครับ แล้วก็ หมุนน็อตตัวนี้ฮะเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วก็เอาเบเกอร์ลงนะฮะเบเกอร์ในห้องคุณอะเอาลงเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วเราจะเปิดมาดูนะนี่เนี่ยเราก็พลิกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามากดดูเนี่ยฮะ พอกดดูตัวนี้มันจะหลวมเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยตัวนี้มันจะหลวมเนี่ยหลวมมากเลยเพราะว่าเวลาเราเสียบปุ๊บมันจะหลุดเลยนะเนี่ยตัวนี้ เนี่ยหลุดเลย นี่ขนาดกดค่อยๆนะเนี่ยยังจะหลุดนะเนี่ยกดค่อยๆ ครับ ไม่ได้นะเนี่ยตัวนี้นี่ครับ ปกติเราใส่ไปปุ๊บเราจะกดไม่ได้ด้านนี้ด้านนี้ได้อยู่ กดไม่หลุดนะฮะด้านนี้ไม่ได้นะเนี่ย จะแก้ไขให้ดูครับ ถือว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะแก้ไขนิดเดียวครับผม นี่ฮะ บางทีก็มีแค่สองสายเองนะเป็น neutral กับไลน์เนาะคุณก็อาจจะถอดออกก็ได้หมุนคลายน็อตออกให้เรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วคุณก็ มาดูว่าด้านไหนด้านนี้หลวมใช่ไหมครับผมนี่ แล้วก็จำไว้ว่าด้านนี้เนาะเสร็จแล้วเราจะ มีไปเช็คอันนึงฮะไปเช็คอันนึง เสร็จแล้วเราจะจุดตรงนี้เลยนี่ดูฮะจุดเราจะจุดตรงนี้ จุดเพื่อแก้ไขเนาะจุดก็ให้มัน เขาเรียกให้มันละลายหน่อยหนึ่งนะ บางทีท่านเนี่ยบอกว่าโอ้ช่างแขกทำไมยุ่งยากนี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เพราะถ้าเราอย่างนั้นถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บเราจะใช้ไฟไม่ได้เลยครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาล็อกตัวนี้ฮะเนี่ย นี่ตัวนี้ดันเลยครับตัวนี้ดัน เพื่อให้มันไปล็อกตัวนี้ดีๆเพราะว่าถ้างั้นมันจะหลวมตลอด นี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ปิดฝาไปแล้วก็ไม่เห็นนะตรงไฟไหม้หน่อยนึง นี่ครับขาไว้ค้างไว้นิดนึงนะใช้เวลาให้มัน แข็งตัวหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีนี้ด้านนี้ก็หลวมอีก มีด้านนี้หลวมหน่อยหนึ่ง นี่ครับ นี่หลวม หลวมก็ทำเหมือนกัน นี่ด้านนี้จำไว้ ทีนี้เราก็จุดหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ จุดหน่อยหนึ่ง ถ้ามีหัวแรงดีนะฮะ เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็จะดันตัวนี้เข้าอีกหน่อย ดันเพื่อให้มันแข็งตัวนิดนึงฮะ นี่ครับ คงใช้เวลาไม่นานฮะ ไม่เกิน 4-5 นาทีนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดูมันจะเอียงเข้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่เอียงเข้าไปนะฮะ ตัวนี้เอียงเข้าไปเพื่อจะไปรับรองในตัวเดือยตัวนี้ไว้เนาะ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ด้านนี้ก็เอียงหน่อยหนึ่งนะฮะ ด้านนี้จะเอียงหน่อยหนึ่ง เอียงเพื่อมารับ เสร็จแล้วที่เรากดดู เรามาดูเนี้ย เราสมมติว่าเราใส่สายเรียบร้อยแล้วนะ เราจะมาล็อกเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วเราจะมาทดสอบดู ว่ามันจะใช้ได้ไหมฮะ นี่ครับ เดี๋ยวลองเสียบดูครับ ไม่หลุดครับ ได้ ใช้ได้อีกนานฮะเนี่ย ใช้ได้อีกนานครับเนี่ย ไม่มีหลุดนะฮะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะ มันเป็น มันโดนความร้อนปุ๊บแล้วมันจะยุบเข้าไป แล้วมันจะทำให้ล็อกที่ตัวเดือยตัวนั้นได้เนาะ นี่ ใช้ได้ครับ ใช้ได้อีกนานนะฮะ ตัวนี้ นี่ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็ได้ครับ นี่ ใช้ได้อีกนานครับผม นี่ เรียบร้อยครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่างแขกหน่อยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ นี่ครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ